พงตึก สถานีการค้า ชุมชนโบราณริมแม่น้ำแม่กลองที่กำลังจะถูกลืมเลือน พงตึก สถานีการค้า ชุมชนโบราณริมแม่น้ำแม่กลองที่กำลังจะถูกลืมเลือน พงตึก สถานที่แห่งนี้เคยเป็นชุมชนโบราณที่เจริญรุ่งเรืองมากเมื่อสมัยพันปีก่อน ปัจจุบันโบราณสถานพงตึกตั้งอยู่ในอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี แต่เมื่อพิจารณาตามภูมิศาสตร์แล้วพบว่า ชุมชนพงตึกนั้นตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างจังหวัดนครปฐม ราชบุรีและกาญจนบุรี รายการขรรชัยสุจิตทอดน่องท่องเที่ยวคุณสุจิตวงศ์เทศได้กล่าวว่าพงตึกเป็นชุมชนโบราณสมัยทวารวดี ไม่ใช่เมืองโบราณดังที่หลายคนเข้าใจ ซึ่งมีอายุราวพุทธศตวรรษที่ สิบเอ็ด เป็นสถานีการค้าที่มีชาวต่างชาติเดินทางมาติดต่อค้าขาย ซึ่งการเข้ามานั้นมีสองทางได้แก่เข้ามาทางอ่าวไทยขึ้นมาทางน้ำและมาจากทะเลอันดามันขึ้นบกที่เมืองทวาย และใช้เส้นทางบกเข้ามาทางเจดีย์สามองค์ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการค้าเส้นทางระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยนั้นทำให้เกิดชุมชนโบราณอย่าง พงตึกบ้านท่าเรือพระแท่นดงรังที่เป็นสถานีการค้าและเป็นชุมทางเส้นทางการคมนาคมทำให้มีผู้คนผ่านไปมาตั้งแต่ก่อนสมัยทวารวดี ซึ่งประมาณตั้งแต่ปี ห้าร้อย หรือ สองพัน ปีมาแล้ว และการเข้าของผู้คนนั้นทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมต่างๆ เส้นทางการค้าดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงการเชื่อมต่อระหว่างดินแดนสุวรรณภูมิและวัฒนธรรมอินเดียกรีกโรมันและเปอร์เซีย ชุมชนพงตึกจึงเปรียบเสมือนเป็นชุมชนทางผ่านที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างเมืองโบราณต่างๆในยุคทวารวดีอาทิเมืองคูบัวเมืองนครปฐมกำแพงแสนเมืองสิงห์ดอนตาเพชรและเมืองอู่ทองและด้วยเป็นเพียงชุมชนทางผ่านหลักฐานที่ค้นพบที่พงตึกจึงมีไม่มากนักและมีความกระจัดกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆ หลักฐานสำคัญของพงตึกก็คือโบราณสถานหมายเลขหนึ่งโบราณสถานหมายเลขสองพระพุทธรูปฝีมือช่างอมราวดีอายุในราวพุทธศตวรรษที่ เจ็ดถึงเก้า พระพุทธรูปขนาดเล็กศิลปะแบบคุปตะหล่อด้วยสำริดอายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด และชวาลาโรมันสำริดตะเกียงน้ำมันศิลปะแบบกรีกโรมันอายุในราวพุทธศตวรรษที่ หก เชื่อกันว่าผลิตขึ้นในช่วงราชวงศ์ปโตเลมีแห่งนครอเล็กซานเดรีย ความน่าสนใจของชวาลาโรมันสำริดคือรูปใบหน้าของเทพเจ้าเซเลนัส ซิเลนัส เทพเจ้าผู้เป็นโอรสแห่งพื้นดิน ผู้เกี่ยวข้องกับพิธีกรรมแห่งความตาย ตะเกียงโรมันนี้จึงต้องมีความเกี่ยวข้องกับความตาย ซึ่งตามธรรมเนียมประเพณีโบราณของชาวกรีกโรมัน ตะเกียงน้ำมันจะถูกใช้ในพิธีกรรมที่เกี่ยวกับการบูชาผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว นั่นจึงมีการสันนิษฐานว่าครั้งหนึ่งณที่แห่งนี้ได้มีลูกครึ่งชาวกรีกโรมันอินเดีย เคยอาศัยอยู่หรืออาจจะแค่แวะพักแล้วค่อยเดินทางต่อไปยังตอนกลางของดินแดนสุวรรณภูมิ แต่อาจมีเหตุการณ์บางอย่างทำให้เสียชีวิตลงที่นี่ ชื่อ พงตึก สันนิษฐานกันว่ามาจากคำว่า พง คือพงหญ้าที่ขึ้นรกรุงรังและ ตึก มาจากซากอาคารเก่าแก่ที่ก่อด้วยอิฐและศิลาแลง ดังเรื่องราวที่ปรากฏใน นิราศพระแท่นดงรัง ของ สามเณรกลั่น ศิษย์และบุตรบุญธรรมของ สุนทรภู่ กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์แต่งไว้เมื่อปี สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก โดยมีใจความว่า แล้วจากท่ามาถึงตรงคุ้งพงตึกอนาถนึกสงสัยได้ไต่ถามท่านผู้เฒ่าเล่าต่อเป็นข้อความว่าตึกพราหมณ์ครั้งแผ่นดินโกสินทร์ราย แต่ตึกมีที่ริมน้ำเป็นสำเนียกคนจึงเรียกพงตึกเหมือนนึกหมายถึงท่าว่าป่าสองรังสองฝั่งราย กับเชิงหวายโป่งกลุ้มดูคลุมเครือ โบราณสถานที่พงตึกถูกกล่าวถึงอีกครั้ง เมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ที่มีข่าวว่าชาวนาขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ฝังร่วมกับพระพุทธรูปจนราชบัณฑิตยสภาโดยสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพรับสั่งให้ศาสตราจารย์ยอดเซเดเดินทางไปสำรวจซึ่งพบพระพุทธรูปสำริดแบบคุปตะที่มีอิทธิพลแบบอมราวดี ลักษณะชายจีวรเป็นริ้วถ้วยดินเผาตะเกียงโรมันสำริดที่เลียนแบบตะเกียงโรมันแบบไบแซนไทน์ ต่อมาภายหลังอีกราวสิบปีได้มีการค้นพบประติมากรรมเทวรูปพระวิษณุขนาดสูงจากพระบาทจนถึงพระเศียร แปดสิบ เซนติเมตร เป็นพระวิษณุสี่กรถือสังจากธรณีหรือดอกบัวและคทาพระเกศาที่ทำเป็นรูปดอกบัวได้มีการประมาณอายุไว้ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสาม หรือ สิบสี่ เทวรูปนี้เก็บรักษาไว้ที่วัดดงสักในปัจจุบัน พระวิษณุองค์นี้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นร่องรอยของศาสนาฮินดูที่ปรากฏในพื้นที่ภาคตะวันตกที่มีอายุร่วมสมัยกับวัฒนธรรมทวารวดี นอกจากนี้ซากสิ่งปรักหักพังและซากฐานอาคารที่กระจัดกระจายทั้งหลาย แสดงให้เห็นว่าพงตึกเคยเป็นศาสนสถานมาก่อนจึงทำให้มีการสันนิษฐานว่าจะต้องมีศาสนสถานไม่น้อยกว่าหนึ่งแห่ง และเมื่อราว ยี่สิบ ปีเศษมานี้ก็ได้มีผู้พบพระหัตถ์ของเทวรูป เทวรูปพระนารายณ์และเสาหินซึ่งอาจจะเป็นศิวลึงซึ่งทำให้เป็นเครื่องชี้บ่งว่านอกจากศาสนาพุทธแล้วยังมีผู้นับถือศาสนาพราหมณ์ที่เคยอาศัยอยู่ณสถานที่นี้มาก่อนแล้ว สิ่งที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งคือไม่มีการค้นพบรูปสลักธรรมจักรกวางหมอบที่พงตึกเช่นเดียวเมืองโบราณอื่นๆจึงมีข้อสันนิษฐานว่าที่ไม่มีการขุดพบธรรมจักรในพื้นที่นี้อาจจะเป็นเพราะว่าพงตึกเป็นเพียงชุมชนทางผ่านและเป็นสถานีการค้าดังนั้นรูปสลักต่างๆที่สำคัญจึงถูกลำเลียงผ่านไปยังเมืองใหญ่ๆทำไมชุมชนที่เคยเป็นสถานีการค้าจึงเหลือเพียงชื่อ ในสมัยที่ขอมเรืองอำนาจสถานีการค้าแห่งนี้คงจะตกอยู่ภายใต้อำนาจของขอมเนื่องจากมีการขุดพบโบราณวัตถุที่เป็นฝีมือขอมอยู่หลายอย่างและในสมัยขอมสถานที่แห่งนี้น่าจะมีความทรุดโทรมลงเนื่องจากปรากฏแต่เพียงซากเทวสถานขนาดย่อมแทนที่จะเป็นเทวสถานใหญ่ๆตามรูปแบบที่ขอมชอบสร้างเพื่อแสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองและอำนาจของขอมอย่างเช่นที่เมืองลพบุรีเมืองพิมายเป็นต้น ชุมชนพงตึกนี้คาดว่าน่าจะร้างในสมัยของสุโขทัย และคงจะร้างไปในสมัยเดียวกับเมืองนครปฐม เนื่องจากไม่ปรากฏว่ามีชื่อชุมชนแห่งนี้ในหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช แม้ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็มิได้มีถูกตั้งขึ้นมาอีก จวบจนปัจจุบันนี้จึงเป็นเพียงตำบลเล็กๆตำบลหนึ่งเท่านั้น จากหลักฐานต่างๆแสดงให้เห็นว่าโบราณสถานแห่งนี้เดิมทีเป็นพื้นที่ที่มีการหลอมรวมทางวัฒนธรรม เนื่องจากเป็นสถานีการค้าที่มีผู้คนไหลเวียนเข้ามาตลอด เพราะว่าลำน้ำเดิมนั้นเป็นเส้นทางที่ติดต่อกับเมืองอู่ทองและเมืองนครปฐม แต่เมื่อกระแสน้ำเปลี่ยนเส้นทางใหม่ จึงทำให้ลำน้ำเดิมนั้นตื้นเขินไป มีผลทำให้ตัวชุมชนบางส่วนถูกทำลาย และเส้นทางทางบกเปลี่ยนไปด้วยผู้คนจึงพากันอพยพทิ้งให้พงตึกนั้นร้างในที่สุด จะเห็นได้ว่าโบราณสถานพงตึกคือสถานที่ที่พบหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงระหว่างวัฒนธรรมภูมิภาคสุวรรณภูมิและนครอเล็กซานเดรียของอียิปต์ ซึ่งร่องรอยอารยธรรมนี้เองแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการของวิถีชีวิตของผู้คน ความเชื่อสิ่งของเครื่องใช้และความลื่นไหลทางวัฒนธรรมของผู้คนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กัน ซึ่งแน่นอนว่าพัฒนาการที่เกิดขึ้นย่อมมีผลกับคนในรุ่นปัจจุบัน เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงรากเหง้าขององค์การมีวัฒนธรรมร่วมกัน และทำให้เกิดสำนึกความเป็นพวกเดียวกันก็คือสำนึกความเป็นชาติ ข้อที่น่าสังเกตในประเด็นนี้คือ ทำไมโบราณสถานแห่งนี้ที่เคยเป็นสถานีทางการค้าที่รุ่งเรือง และเป็นชุมทางเส้นทางการคมนาคม ถึงกลับทรุดโทรมและกำลังจะถูกลืมเลือนจากผู้คนในสังคม ซึ่งนั่นอาจจะเป็นการย้อนกลับไปที่เรื่องขององค์การบริหารของภาครัฐในการจัดการโบราณสถานและการบริหารวัฒนธรรม เพื่อไม่ให้โบราณสถานแห่งนี้สูญหายไปจากความทรงจำของผู้คน ภาครัฐควรให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมกับการจัดการโบราณสถานพงตึก ชาวบ้านและเยาวชนจะได้รู้สึกว่าโบราณสถานแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่ต้องปกป้องรักษา และอนุรักษ์เพื่อดำรงไว้ให้คนรุ่นต่อไปได้ศึกษาและเรียนรู้